ายนะครับและได้บวชเป็นฤาษีทั้งห้าองค์นะฮะได้ไปไต่ถามถึงมารดานะครับแต่ละองค์นะฮะก็ตอบว่านะครับแม่ไก่เก็บมาเลี้ยงบ้างแม่นาคเก็บมาเลี้ยงบ้างแม่โคเก็บมาเลี้ยงบ้างแม่ราชสีห์นะครับเก็บมาเลี้ยงบ้างนะฮะแล้วก็ได้ไต่ถามถึงว่ามารดาเป็นใครนะฮะทำให้ฤาษีนะครับทั้งห้าสงสัยว่านะครับว่าแม่ที่แท้จริงของตนเองคือใครนะครับหลังจากนั้นจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับและก็ได้อธิษฐานทำให้นะฮะพกาพงศ์นะผู้เป็นแม่ได้แปลงกายเป็นกาเผือกนะฮะบินลงมานะเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฤาษีทั้งห้านะครับได้บอกว่านะฮะหากคิดถึงแม่นะครับให้นำฝ้ายเขียนมาปั้นเป็นตีนกาจุดเป็นประทีปบูชาในวันที่เป็นนะและด้วยอานิสงส์แห่งการถวายผางประทีปจึงทำให้ได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะและอีกหนึ่งในนะครับเพื่อสำนึกถึงพระคุณของแม่กาเผือกและบูชาพุทธคุณนะให้สืบทอดต่อไปนะครับแต่ในครั้งนี้นะครับอย่างที่เราได้เรียนบอกนะครับว่านะเราได้นะครับจุดเพื่อถวายนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุนะฮะ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า วันเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับซึ่งแต่ละวันนะเราก็จะมีกิจกรรมดีๆด้วยนะและที่ได้ยินเสียงนะฮะ ตะกี้นะฮะแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับในการแสดงทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของพี่น้องหมู่เฮาเจ้าอีสานนะครับที่มาร่วมนะครับโชว์ภายในงานของเราด้วยนะฮะน่าจะแสดงจนถึงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นฝากไปติดตามไปให้กำลังใจม่วนซื่นโฮเซลกันตรงบริเวณด้านหน้าเวทีฝั่งนู้นกันได้เลยตามเสียงไปได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้ของเรานะครับนะทุกๆอย่างนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับและวันนี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมพรุ่งนี้มาใหม่เรามีนัดกันตรงบริเวณนะฮะลานนะครับในส่วนของพระเจดีย์สี่กษัตริย์นี้เวลาตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามีนัดกันแล้วนะครับอย่าลืมมาตามนัดและมาชมความงามของแสงสีเสียงในครั้งนี้ด้วยนะครับและวันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านไปชมความงามต่างๆเก็บภาพของความประทับใจและไปชมการแสดงโปงลางทางด้านนู้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะวิศรุตเงาทองก็ต้องขออนุญาตยุติการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะครับแต่การแสดงของเรายังดำเนินต่อไปจนถึงเวลาประมาณสามทุ่มนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้นะขอความเป็นสิริมงคลนะครับจงบันดาลสวัสดีครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้โอเคตอนแรกคิดว่าเหมือนต้องเรียน เขาพูดว่าเออให้สาม
You need me take photo for you, ma'am? You need me take photo for you?
No, yeah.
Oh, okay. You have family, okay. I'm I'm just busy. Oh no, sorry.
เราไม่ต้องวันนี้ก็ได้
เราจะไปบูชา ตาอยู่ไหนวะเนี่ย
เราอะแรกที่เราเห็น เราอะชอบดีมากเลยทั้งสองคน